ก็สวัสดี
I won't take too long, I promise.
ให้อยู่ผม joker515 นะครับ อยู่เกม HoN นะผม
ถอยไป
กับฮีโร่ ฮูกี้นะฮะมาตัวแปลกๆบ้างนะครับ
That looks scary.
ฮูกี้แมนราชาปีศาจเอ้ยไม่ใช่แล้วมั่วแล้วมั่วแล้ว
Oh, okay.
ไปครับว่าหนึ่งส่วนเวได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะฮะ
If I really have to.
อ่ะต่อมาทีที่4ฮะ
Oh, okay.
และได้ลูนวินบอลครับผม ยืนกลางกับเต้าฟินโง่ๆ
If I really have to. I won't take too long, I promise.
แล้วมีการ ติ๊กต้องการฟินนะผม ดวงเอาฆ่ามัน ยังไงยังไง ยังไงดวงดว งดวง
I hope nobody sees me.
ดวงสตาร์นะครับ
I guess I
บูกี้มาสกิลไว้ครับ
If I really have to.
ตีเรียบร้อย ดวงกับตายครับชนให้อยู่
That looks scary. I hope this won't hurt.
มาดูฮีโร่บ้างดีกว่านะครับฝ่ายเรามีด้วงเฮมเมอ
Doga!
ร์มีแคลง
I won't take too long, I promise.
นะฮะ ฮูกี้แล้วก็บาส มิธฝ่ายตรงข้ามมีเลมานอร์มาดอนมาเดน
Oh my, oh my.
มีฟินโง่ๆนะครับแล้วก็นิมฟอร่า
That looks scary. But if I really have to,
คือตัวแปลกๆ นานๆทีเอ้ย
is it safe to go on?
ไม่ใช่ตอนนี้พยายามเอา ตัวที่แบบแปลกๆมาลงที่ไม่อาจจะไม่ใช่
That looks scary.
carry อะไรเงี้ยแต่ เดี๋ยวต้องยอมรับนะถ้าจะเป็นสไตล์พวก
This world is so scary.
นี้มันอาจจะไม่ได้คิวเยอะ
What was that?
หรือ อะไรหัวท้ายพวก carry อะไร
If I really have to.
เงี้ยมันก็ ต้องประมาณนั้นนะฮะ บางทียอดวิวก็ไม่เท่าฮีโร่แบบฟินด้วยคือฟินแม่งขายได้ฟินคนแม่งเบื่อฟินแต่ว่าลงฟินกี่ที
Oh, okay.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
คนก็ดูเยอะทุกทีอะ
I hope nobody sees me.
คลิป ล่าสุดประมาณ
ศัตรูหายไป
28,000 วิวเอ้ยตอนเนี้ยเฉลี่ยช่องเราอยู่ที่ประมาณ 90,000 เอ้ย
I won't take too long, I promise.
9,000 ถึง 10,000 วิวใช่ไหมฟินนี่ถ้าลงฟินเนี่ยคลิปก่อนหน้าจะประมาณ 28,000คลิปก่อนหน้านู้น
Oh, okay.
15,000 ตอนนั้นนู้น 22,000
โจมตี
That looks scary.
ที่ลงตัวฟินนะ แต่ถ้าเป็นตัวแบบอาจจะ
Why? What?
กองเก๊ง
What do you want?
ตัวทั่วไปอ่ะ
If I really have to.
อาจจะประมาณ 10,000 วิวตัวที่แปลกๆหน่อยแม่งก็น้อยกว่าตัวที่แบบ
I won't take too long, I promise.
ประจำอย่างเรวานอยอีกนะ แต่ก็ไม่เป็นไร
If I really have to.
จึง โดนซูม สลับกันไปเนี่ย
I won't take too long, I promise.
ก็พยายาม อยู่ พยายามให้มันหลากหลายนะทุกคน
That looks scary.
แต่ ก็รู้ๆกัน อยู่ใช่ไหมว่าเกมฮอนนะตอนเนี้ยเขาก็
Mind if I borrow some mana? If I really have to.
เล่นกันแค่อยู่ประมาณ 20-30 ตัวมันก็มีอยู่แค่นี้เขาเล่นกันอยู่แค่นี้ บางทีตัวอื่นเขาอาจจะเล่นกันบ้างแต่เกมนั้นมันเล่นไม่อาจจะไม่ดีหรืออะไรประมาณเนี้ย
Oh, okay.
มา
I won't take too long, I promise.
ได้รู้นะ บอกต่อ
ไอ้นี่ก็ตีจัง เลย
I hope nobody sees me. Oh, okay.
เป็นการติ๊กต้องการนะผม
If I really have to.
ยังไง ผู้อ่าวตายแล้วสมิธฟินซูมกันหน้า
I won't take too long, I promise.
จึงเรียบร้อยครับ
That looks scary.
ถอย คือไอฮีโร่ประจำมันที่เขาเล่นกันประมาณ 20-30 ตัว มันก็ต้องมีเหตุผลดิ
If I really have to.
ผมว่าเหตุผลมันอาจจะแบบ ไอ้30 20 30ตัวนั้นมันอาจจะเก่งกว่าตัวอื่นไง ไอ้ตัวคนเล่นน้อยมันอาจจะไม่เก่งไงพอเราเล่นไอ้ตัวไม่เก่งมันก็อาจจะแบบเก่งยากอะไรประมาณนี้หรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไล่ skill หนึ่งรัวๆ skill หนึ่งแรงแต่ว่าใช้ mana เยอะนะครับ mana ใช้เปลืองขึ้นเรื่อยๆเลยครับได้ยูนแลกล่างแยกล่างโอ้ยโดนยิงตายกด
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
double นะฮะกดขวดแล้ว skill สวนมาทีเดียวโอ้โหดูดิครับโอ้โหโคตรแรงโคตรไกล
แล้วเหรอ
โอ้โห สวยฮะ มันได้ rune อันนี้ไง ลดการใช้ mana 30% นะฮะ แล้วก็แยกล่างแล้วก็ลด cooldown นะครับ ก็เลยได้ kill มากลับบ้านก่อน ผมก็คิดว่ามันจะมีคนแบบว่าอุ้ยฮีโร่เก่งเท่ากันทุกตัว <laughs> ผมว่าเก่งเท่ากันทุกตัวไม่จริงแต่เก่งแต่ละตัวมันมีจุดเก่งของมันอ่ะอันนี้ก็จริง แต่ว่าอย่างโอฟิเลีย นะฮะถ้าคนเล่นเป็นแม่งก็เก่งจริง ประมาณนี้แหละแต่ถ้าบอกว่าเก่งเท่ากันทุกตัวผมว่าก็ไม่ใช่ไม่เท่าหรอก ไม่เท่าผมว่ายังไงก็ไม่เท่าอ่ะ มันก็ต้องมีตัวมีตรง meta ใช่ไหม
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ผมว่าไม่น่าเท่า แต่เก่งทุกตัวไหมถ้าคนเก่งก็เก่งอ่ะ ไปลุยต่อ
Okay.
สกอร์3-7นะตามอยู่3 kill และโดนนะครับแฮม เลวานอร์ก็ยังไม่กล้าลงครับแล้วสตาร์ทอามาดอนไปก่อนนะครับ Oogie เปิด ulti มา ทุบเข้าไป แล้วยังไงครับไล่ skill หนึ่งโอ้ยตายตายตุยลีเย่โอ้ไม่ไหวฮะ เรียบร้อยครับผม เลวานอร์ลงมาโอ้โหดวงตัน เก็บเลวานอร์มาได้ครับแฮมเมอร์ซันช่วยครับด้วงเอาอีกทีเดียว
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ
ด้วง ด้วงด้วงคาบูโตด้วงคาบูโตโอ้โห stun ว้าวครับแล้วแมลงรถก่อไปฮะ โอ้โห เอาแล้ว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  มา
I hope nobody sees me.
ไม่ไหวไม่ไหว อ่ะ skill ก็ skill หนึ่งนะครับกดใส่พื้นที่เอ้ยกดใส่เนี่ยกดใส่พื้นที่นะครับก็จะมี damage ขึ้นมานะครับจากพื้นนะฮะ แล้วก็ใช้ mana เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ แรงนะว่าเปลือง mana นะครับทีแรกใช้100อ่ะ พอทีต่อไปแม่งใช้100กว่า โคตรเปลืองอ่ะ mana มี600ใช้ได้ประมาณกี่ที4ทีเองมั้งนะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
เนี่ยตอนแรกทีแรกใช้101ที230ทีที่360 โคตรเปลือง โอเคแบบสมิธได้นะครับ แปลงร่างตีแปลงร่าง
Scary. This will hurt me more than
ปาบดูดิ skill 1 2 3 ที mana แม่งหมดแหละ
If I really have to. I hope nobody sees me.
เล็ง พื้นที่เป้าหมายจะใช้ระยะเวลาไล่ 0.7 วินาที
Oh, okay.
สร้างความเสียหาย 210 ไอ้240 ความเสีย หายลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรู
I hope nobody sees me.
25% ในเวลา 2 วินาที ขึ้นอยู่กับระยะห่างศัตรูกับ
Oh, okay.
skill ผู้ใช้จะสูญเสีย mana ในการใช้ skill เพิ่ม
If I really have to.
ขึ้นครั้งละ 30 หน่วย และความเสียหายเพิ่มขึ้น 10 และลดความเร็วเคลื่อนที่ลงอีก
I won't take too long, I promise. Oh my, oh my!
5% ทุกๆครั้งที่ใช้ skill
I hope nobody sees me.
ซ้ำกันสามารถทับซ้อนได้ 5 ครั้งนะ
This will hurt me more than it will hurt you.
ฮะ ก็คือใช้เพิ่มเดียว 30 ทับซ้อน 5 ครั้ง แล้วก็ damage เพิ่มนะฮะ
Scary.
จึงฟินซูม
If I really have to.
skill 2 ก็ติดตัวนะฮะ กดใช้งานเผาผลาญ 4% ของ mana ที่มีต่อวิ สร้าง damage ไป
I hope nobody sees me.
ว่าไป บนต่อครับ เดี๋ยวโหมต่อยังไง เรียบร้อยเลยวะนอแล้วอามาดอเก็บ 2
นิ่มขนาดนี้นี่มันคนหรือ ขี้กันวะ
Well, that was surprising.
เด็กๆไป น้อง
I thought you were tough. If I really have to.
skill 3 ก็ติดตัวเหมือนกันนะ skill 2 มันกดใช้ได้แหละแต่มันไม่ใช้
I guess I have to.
mana มันเผาเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ มันก็ไม่มีตัวเลข ขึ้น
Mind if I borrow some mana?
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
skill 3 skill ติดตัวนะครับ ช่วยให้การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยสร้างความเสียหาย
If I really have to.
เวท เพิ่มขึ้น 5% จาก mana ที่เสียไป ฟื้นฟู 8% ของ
I won't take too long, I promise.
mana ที่หายไปทุกๆ 75 mana ที่เสียไป จะช่วยลด cooldown ของ
I hope nobody sees me.
skill ลง 1 วินาที cooldown 8 วิ งง ปะ
If I really have to.
ulti ก็คือกลายร่างนะครับ เป็นเวลา 12 วินาทีนะครับหากถูกโจมตีในระหว่างอยู่
Oh, okay.
ulti นะฮะ จะทำให้ได้รับ mana เท่ากับ 50% ของความเสียหายที่ได้รับนะครับ
I hope nobody sees me.
ทุกๆครั้งที่ ใช้ skill
I won't take too long, I promise.
จะฟื้นฟูพลังชีวิต 50 ของจำนวน mana ที่สูญเสียไป
Hurt!
งงปะ สมมติว่าเรากด ulti เนี่ยนะฮะ เราโดน damage 100
If I really have to.
จะได้ mana คืน 50แล้วเวลาเราใช้ skill นะฮะ ไปเดี๋ยวดูบวกก่อน
I guess I have to.
ไหนฟินเรียบร้อย แฮมเมอร์ได้ kill นะฮะ และทุกครั้งที่ใช้ skill นะครับ จะฟื้นฟูพลังชีวิต 50% ของ mana ที่สูญเสียไป
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ก็คือถ้าเปิด ulti
I won't take too long, I promise.
นะฮะ เลือดลด mana เพิ่ม
Oh.
ใช้ skill mana ลดเลือดเพิ่ม ประมาณนี้
เฮ้ย
วนๆกันไปนะฮะ
ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
ตอนเปิด ulti
Really have to.
นะครับ ใช้ mana <laughs> ใช้ mana เลือดเพิ่ม เลือดลด
I hope this won't hurt.
mana เพิ่มมา เป็นหมออ้อย
I hope nobody sees me.
ปาบลุย
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ปาบ
Mind if I borrow some mana?
เปิด ulti ไล่ skill สวย นี่
นี่ขจัดไปสามแล้ว เหรอ
double skill ไปอีกทีเดียว โอ้โห เก็บ 2
เริ่มมีกินแล้วนะเด็กๆไปน้อง
ไปไหนฟิน ไปไหนฟิน
นี่เอ็งบ้าหรือเปล่าบ้าข้ากระตุกบ้าหรือเปล่า
โอ้โหเก็บ 3โอ้โหต้นเกม
If I really have to.
skill แรงมากครับ แล้วก็เปิด ulti อย่างที่บอก
That looks scary.
เสียเลือด mana เด้ง แล้วก็ใช้ mana เลือดก็เด้ง
If I really have to.
เป็นไง บอกแล้วพลัง reuse สลับกันไปสลับกันมา
I hope nobody sees me.
คือถ้ามันได้ใช้ skill เรื่อยๆอ่ะแม่งแช่บอได้ตัวเนี้ย
That looks scary.
บอสอะบอส map อะแต่ใช้ของเยอะนิดนึงครับแม่งเปลือง mana
Nobody sees me.
skill หนึ่งเปลือง mana ใช้ item เยอะ
Oh, okay.
ไปกลับบ้านก่อนไหมหนุ่ม เช็คได้เป็นไรครับไอคอนเลย หรือเปล่าครับ
If I really have to.
นั่นไงครับตามคาด เพราะว่าเปลือง mana อันนี้สกอร์ครับ15เท่านะฮะ Oogie กดไป8นะครับที่เหลือคนละ1ดวงกดไป4 คนละค่าเรวนอ 6ดอน6ที่เหลือก็0
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
1 2นะฮะ ไป let's go และวาร์ปลงด้านล่างครับผมป้าบ
Scary. Ooga booga!
มา skill ไปครับ โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนตาย
ทางของ
3ได้เร็วนอคือมัน1ครับโอ้โหเก็บไป2ครับจากวาเดน
ไปน้อง
แล้วไปไหนบดอบดอบดอพี่ดอนโอ้โหเก็บ3ยังไง
หรือเปล่า
มาเอาเรื่องเอาเรื่องมาดิฟิน
ป้อมไม่แดงโดนซ้ำแล้ว
ฟินไปไหนฟิน skill 1แล้วอีกทีเดียวฟินสู้มาแล้วตายก่อนนะครับโอ้โหเก็บ 4 อีกตัวเดียวครับแล้วจังหวะนี้นิมฟอร่าอันนายครับผมโอ้โหฆ่าล้างเผ่า
เดียวไม่อยู่ให้ขออยู่ ไม่รู้จัก
Well, that was surprising.
พันธุ์
I thought you were tough. If I really have to.
โอ้โหไอคอนอันเดียวครับอันนาย เอาจัด นี่เถื่อนจัด <laughs> นิมฟอร่าบอกเถื่อนจัด
That looks scary.
โอ้โหไอคอนอันเดียวฮะ
I won't take too long, I promise.
ไอคอนรีมานา
I hope nobody sees me.
บอกแล้วต้นเกมอ่ะ ของเขาแรง
If I really have to.
ไป
I won't take too long, I promise.
regen นะผม อันนายไวมาก
I hope nobody sees me.
ครับ 14 นาที ยังเอา
That looks scary. Oh my, oh my! I won't take too long, I promise.
มาเลยเลยมานอ
Fatoga! Oh, okay.
ไหวกับเราเวลาพี่นอ
I hope this won't hurt! Party! I won't take too long, I promise. Oh, okay. I guess I have to. I won't take too long, I promise.
ไป นะครับโอ้ ย โดนลงมา
This will hurt me more than it will you.
ตีเข้าไป ตีเข้าไปเรียบร้อยครับ แคลงได้คิว
That looks scary.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
โอ้ดอนรถก่อกับ
Okay.
โรบอกละ
That looks scary.
เข้าหลังไหมครับ
I won't take too long, I promise.
แฮม เมอร์ซันโอ้โหบาสมิตันอีก
I hope this won't hurt! If I really have to.
ฟิน <laughs> บาสมิได้คิว
Okay.
เจอได้หลังปลอมช่วยได้นิฟล่าแอร์ไลน์
I hope nobody sees me.
ลาก่อน <laughs> อันตีกลับบ้านเลยครับผม
Take too long, I promise.
แล้ววาเดนครับ
Mind if I borrow some mana?
อะไร skill อยู่ ครับ
I hope nobody sees me.
ทีเดียว
มีอีกไหมไอ้งามไส้
ปาบ
That looks scary.
กด regen
I won't take too long, I promise.
I hope nobody sees me.
เฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
เรียบร้อยครับปั๊มละแตกออกเป็นตัวทอง
Oh, okay. If I really have to.
ได้ยินเสียงอันนี้ปะ
I hope nobody sees me.
ซึ กนิดนึง
This will hurt me more than it will hurt you.
มาเอาตัวทอง กินน้ำหวานมากแล้วแม่งไอ้นี่วะคอแม่งแห้งอ่ะ
I won't take too long, I promise.
ต้องใส่ชีวิตกินได้แต่น้ำเปล่า
Mind if I borrow some mana?
มา เอาเร็วนอ
I hope nobody sees me.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
Please don't hurt me.
อีกทีเดียวสวย
มีอีกไหมไอ้งามไส้ขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้
เก็บนิมฟอร่าไปได้ครับผมแล้ว
Well, that was surprising. I thought you were tough.
ยังไงครับ skill หนึ่งไป รัวๆเร็วนอ
This will hurt me more than it will hurt you.
ปา skill มาครับแล้วลงมาซันด้วยแล้วกลับไปตีด้วงครับมาเดโอ้โหเรียบร้อย
That looks scary.
ดวงไรฟ้าแล้วครับ
Oh, okay. I guess I have to. That looks scary. Mind if I borrow some mana?
มาต่อ
I hope nobody sees me. I won't take too long, I promise. I hope nobody sees me. If I really have to.
ขออนุญาต
I hope nobody sees me.
หาวนิด นึง <laughs> ไปไหนวาเด น
That looks scary. This will hurt me more than it will hurt you. Oh, okay.
กับดักเต็ม
Oh my, oh my! I hope this won't hurt! Rada!
บาสมิทำไรครับตัดคีบอ่ะ
Mind if I borrow some mana? Toga! I hope this won't hurt!
บาสมิล้วงหลังครับ
This will hurt me more than it will hurt you.
skill หนึ่งมาแล้วครับ ทีเดียวโอ้โหนิ่มๆมา
มีอีกไหมไอ้งามไส้ โอ้ไม่รู้จัก
skill ไกลอยู่เนี่ย
Mind if I borrow some mana?
กูยังลูก
I hope nobody sees me.
แล้วใครครับนิมฟอร่าแอร์ไลน์ลงมา
That looks scary.
กับเดวานอครับแล้วขวดแล้วโดนซัน 2ครับยังไงจังหวะนี้
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
แล้วเปิดตัวทองเปิด ulti ครับไล่บี้อยู่ไปไหน
Looks scary.
มาดิโอ้ยแล้วใครผลักว้าวโดน
มีอีกไหมไอ้งามไส้
<laughs> ผลักเดวานอมาโดน skill หนึ่งเฉยครับแล้วยังไงครับพยายาม
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
skill อยู่
This will hurt me more than it will hurt you.
ตายไหมโดนตันโอ้โหเรียบร้อยครับโดนตันอะขัดจังหวะฟินโอ้โห
นี่ขจัดไป3แล้วเหรอ
อ่ะเราเกิดแป๊บนึง มาแดกเกิดมาแล้วเอาดวงตายครับเซพิดอลอุ้ย skill ไม่เข้าเดี๋ยววะเข้านิดนึงอะเข้านิดนึง โหแม่งแข็งจัดแข็งจัดแข็งจัด แข็งจัดเรียบร้อยได้อยู
นิ่มขนาด่นี้นี่มันคนหรือ ขี้กันวะ
Well, that was surprising. I thought you were tough.
ด้านมันไม่มี กันเวทอะมั้ง
If I really have to.
แข็งอยู่อ่ะอู้ถ้ามีกันเวทนี่ skill อามาดอนไม่เข้าอ่ะเนี่ยทำเป็นเล่น
That looks scary. Toga!
Oh, okay.
ตายไหมแบบมิด
I hope nobody sees me.
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
มา ช่วยเราเพื่อน นั่นแน่กดเหตุไป ครับ
If I really have to.
แล้วมาช่วยนะครับเปิดอันตีตัวทองครับมาวิ่งไล่หมด
Nobody sees me.
วิ่งไล่หมดไปไหนครับฟินนะยังไงเอาใครดี
Too long, I promise.
เอาใครดีมีจุกหลบแล้วตีหนึ่งทีไปเอาฟินแม่งโอ้โหออกดาบเบิร์นโอ้โห
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ออกของแก้ทางแล้ววะทำไรไล่ตีต่อ มาดิฟินแล้วตีโดนหนีช่วยโดดช่วยเหรอเพื่อนผลักช่วยผลักไปไหน
ขนาดไปสามคนหรือขี้กันวะไม่รู้จักน้องตบกูยังลูก
I hope nobody
ไปอะหนีหนี
This will hurt me more than it will hurt you.
หนีไปไหนโอ้ยนิมฟาร่าแอร์ไลน์
That looks scary.
นะฮะบินหนีกลับบ้านไปแล้ว อันตีหนีเอาไม่หนีอย่างเดียว
Okay.
วาร์ปหนีไม่ได้หรอวะหรือว่าวาร์ปแล้ว
I hope nobody sees me.
วาร์ปได้ดิทำไมไม่ใช่วาร์ปอ่ะ ทำไมไม่ใช่วาร์ปหนีอะใช้ ulti หนีทำไม
That looks scary.
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนิมฟาร่าใช้ ulti หนีนี่แหละ
If I really have to.
เขาก็ วาร์ปหนีทั้งนั้นน่ะ แต่วาร์ปก็ไม่ได้ cooldown นะ
Okay.
มีแต่เขา ulti เข้าเว้ยนี่เอา ulti หนี
I hope nobody sees me.
สองทีแล้วสองทีแล้วด้วยดิ
I won't take too long, I promise.
ถ้าวาร์ป cooldown อาจจะเข้าใจได้อยู่
เฮ้ย
I hope this won't hurt.
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
Okay.
มาครับเอาเป็นกิมมอ ตีไปตีไป
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
สวย
โอ้ไม่รู้จัก
ไปทุกคนฝนตกว่ะ
ตบกูยังลูก
Nobody sees me.
จะเข้าหน้าฝนอย่างเนี้ย
That looks scary.
เดือน7 กรกฎากระดอกกระแดกน่าจะหน้าฝนละ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
If I really have to.
ร้อนไปละ ฝนแล้วก็หนาวหนาวหนาวปลายปี
This will hurt me more than it will hurt you.
เฮ้ย ป้อมไอ้เขียวโดนซ้ำเขาแล้ว
มาตัวทองครับผม
Mind if I borrow some mana?
ไม่แน่เพื่อนโดดผลักช่วยฮะ
ไอ้นี่ก็ตีจังเลย
I won't take too long, I promise.
เฮ้ย ดอนเนียนบน
If I really have to.
มาเด
Oh, okay. This will hurt me more than it will
เปิดซานไปครับโอ้โหเรียบร้อยครับ ตายแลกกันไป
If I really have to.
ลาก่อน แหวะบื้ยโอ้แม่งผลักแคนเซิลโอ้โหตายตายตายแล้วแล้วแล้วโอ้โห
Too long, I promise.
ไม่ รอด
Consider this beef settled.
อ่ะเราเกิดก่อน มา
This world is so scary.
เกิดมาแล้วฮะ เขาไปตีคองนะไม่มีอะไรสกอร์ไม่เดินเอาเดิม ตีคองแล้วก็มานะครับ
If I really have to.
มาลุยต่อ
I won't take too long, I promise. I hope nobody sees me.
อ๋อดันบน
Okay. I hope nobody sees me. This will hurt me more than it will hurt you.
โอ้ดวงแม่งรถก็เป็นแทบเลยวะ
I guess I have to. If I really have
เรียบร้อย
ป้อม
to.
ครับป้อมบน
ไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
Oh my, oh my! This will hurt me more than it will hurt you. Oh, okay.
มีคองรอไหลอุ้ยใครคอนตันใหญ่วะโอ้โหมาดอนคอนตันใหญ่โอ้แล้วชีวิตแรกตายอย่างไวครับมาแฮมเมอร์โอ้โห คิวฟินไม่ได้ครับแล้วมา Oogie สวย
If I really
ไดวาเดนไปหนึ่งยังไงมาดอนเก็บสองเลโอนอร์มาดีโอ้โหแฮมเมอร์ตายก่อนครับเฮ้ยเราไม่มีคองแล้วเนี่ย
ไม่รู้จัก
เอาไงตัวหลัง ครับโอ้โหเก็บสาม
โอ้
เอ้ย
Won't take too long, I promise.
ใจบออะไรปะล่ะ
I hope this won't hurt.
ใจเย็น แข็งบอกไม่คุ้ม แข็งฝ่ายใครฝ่ายเรา
I hope nobody sees me. If I really have to. I hope nobody sees me.
ตีบอมมาดีกว่า
นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยไอ้ทหารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
That looks scary.
เรียบร้อยโดนตัน นี่โอ้โหมีโปรดอาวุธนี่ครับด้วงสวย
โอ้ไม่รู้จัก นี่โบกปูนได้อะไรเนี่ยไอ้ท้หารไอ้แดงแตกเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
ป้อมบนแตกไปแล ว
Oh my, oh my! I hope nobody sees me.
สองบาร์ตอนนี้
Oh, okay.
ไหวไหมยังพระบอกไม่ไหวเหลือบาร์เดียว ตอนนี้30 นาทีครับกดไป25ตัว หัดเล่นนะนี่เนี่ยมีคุย
If I really have to.
แข่งว่ารอฟินเกิด
Oh, okay. If I really have to.
ออกเป็นเสื้อน้ำแข็ง
That looks scary.
มันก็ skill หนึ่งอย่างเดียว อะ
I guess I have to.
ง่ายๆ skill หนึ่งให้ โดนแล้วกัน
I hope nobody sees me.
<laughs> แต่ว่าบวกก็เปิดตีวิ่ง เข้าไป
I won't take too long, I promise.
กด skill หนึ่งเรื่อยๆ
I hope nobody sees me. If I really have to. I hope nobody sees me. That looks scary.
เดี๋ยวบาล่างมาเดียวครับไป
Oh, okay. Oh my, oh my! If I really have to. That looks scary. If I really have to. I hope nobody sees me.
Okay, you guys, you ready to rock?
That looks scary. I hope this won't hurt!
ปาบ ปาบ มาเปิดตัวทองครับเปิดนันตี้ ยังไงครับ โอ้โหไม่ได้เลยวะ ไม่ได้คิวเลยไม่ได้คิวขอตัวหนึ่งดิ โอ้โหอามาฮะได้ฟินไปตัวหนึ่ง เรียบร้อยฮะ GG แล้วคอนเลยครับจบที่26 คิว ก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย